อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องปันปันด้วยนะคะ
ค่ะวันนี้เราจะมารีวิวฉาก ตัวนี้ก็จะเป็นฉากตึก A นะคะ A-3 นะคะ เป็นฉากขนาดที่ความกว้าง 40 เซนติเมตรนะคะ ยาว 50 เซนติเมตร ความสูงอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะคะ เป็นฉากแนวตึกอีกตึกหนึ่งนะคะ ที่น่าสนใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียด prop กันเลย ตัวนี้นะคะ ในฉากเราก็จะมีท่อตัวนี้นะคะ ให้2ท่อเป็นท่อนะคะ สามารถขยับได้ เคลื่อนย้ายได้นะคะ จะวางตรงไหนก็ได้นะ ประตูจะเปิดปิดไม่ได้นะคะ ประตูจะติดกับตัวกำแพงเลย ไฟนะคะ ใช้ถ่าน AA นะคะ 2 ก้อน เปิดไฟได้นะคะ ไฟก็จะมีไฟเห็นไหมคะ ด้านบน 2 ดวง แล้วก็จะมีด้านล่างอีกดวงหนึ่ง ด้านล่างจะเป็นตัวนี้จะเป็นไฟสีขาวนะคะ พวก prop ด้านในก็จะมีกล่องนะคะ ได้กล่อง2อัน ถุงขยะนะคะ 3 ชิ้น แล้วก็เศษพวกเศษหนังสือพิมพ์นะคะ เศษป้าย รายละเอียดนะคะ detail ก็ตรงนี้ก็จะเป็นคราบสนิมนะคะ เราจะเดินท่อมาเลย เป็นฉากถอดประกอบได้นะคะ วัสดุทำจากพลาสติกหมดเลย แล้วก็จะมีชั้นลอยนะคะ ชั้น2 สามารถยืนได้นะคะ ค่อนข้างจะแข็งแรงเหมือนกันนะคะ ชั้น2แล้วก็มีหน้าต่างนะคะ หน้าต่างสามารถส่องแสงจากด้านหลังได้ด้วย เราสามารถจัดแสงได้นะคะ detail ก็จะเป็นแนวแบบตึกเก่านิดนึง แต่ไม่ได้เก่ามากนะคะ ตัวนี้ก็จะกำแพงจะแบ่งเป็น2สีนะคะ 2โทน ขาวน้ำเงิน ตัวพื้นก็จะเป็นแนวพื้นปูนเลยนะคะ รายละเอียดกำแพงก็ เราจะลงคราบนะคะ มีคราบสนิม คราบให้มันดูแบบเก่าๆหน่อย แต่อันนี้เราไม่ได้เน้นเก่ามากนะคะ prop ก็ได้ตามที่เห็นในภาพเลย คุ้มเหมือนกันนะคะ ฉากตัวนี้คุ้มมากๆ รายละเอียดก็คือโอเคเลยนะ รายละเอียดดี กำแพงก็จะมีเห็นไหมลายคราบเหมือนสีถลอกนะคะ ถ้าท่านใดชื่นชอบและสนใจนะคะ ติดต่อทางเพจขายฉากโมเดลราคาถูกๆได้เลยนะคะ ฉากตัวนี้แนะนำเลยคุ้มมากนะคะ ใครสนใจก็ทักถาม inbox ถามได้เลยนะคะ สอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ